เอาล่ะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับนะก็วันนี้ ทำอะไรดีเนาะวันนี้นะ ทรงผมนี่กูโคตรกระตีเลย <laughs> นะผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะ ไปช่วยเจ้าช้างไฟไฟแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะไม่มีคนดูช่างแม่งนะ <laughs> จะไปช่วยนะทุกคนนะโอเคไปไปไปเดี๋ยววันนี้จะเอารถอ่าคันนี้ไปแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะนี่เทรลเลอร์ของเราวันนี้จะเอาเทรลเลอร์คันนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่าโกเบ ร้อยสี่สิบไปแล้วกันนะทุกคนนะนะครับผม ไปกันเลยไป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 เดี๋ยววันนี้ เอ่อเดี๋ยวให้ดูตอนขับละกันนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูตอนขับแมคโครนะครับผมว่าขับจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่ไปกันเลยครับ ไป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  ไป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 บีบแต่สักหน่อยดิ เออคันนี้แม่งก็เลี้ยวไม่ได้ไอ้นี่ก็เลี้ยวไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมขับตัวนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปช่วยนะครับวันนี้จะไปช่วยมีมุมมองภายในไหมมีอยู่นี่หว่า สามารถหันซ้ายหันขวาได้ไหมเอ้ยหันได้นี่หว่ายึดเค มันต้องอย่างนี้ดิต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิทุกคน <laughs> มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิเอาขับคีย์บอร์ดก็ได้ปะ โอ้มีเครื่องเสียงด้วยนะทุกคนเอาสุดยอดไปเลยนะครับผม แม่เอ้ยพี่โอ้โห พี่มองเดินไม่ดูรถไม่ดูลาเลยเนี่ย ให้ตายเดี๋ยว โอ้ยชนชนชนโอ้โห เลี้ยวไงเลี้ยวไม่คืนล้อเนี่ยไอ้บ้า <laughs> เลี้ยวต้องคืนล้อเลยครับนี่ไปไปไป เดี๋ยวผมจะถอยไปแล้วกันนะเดี๋ยวแมคโครไปขึ้นนะครับผม นะครับผม กูถอยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะถอยไปแล้วกันนะทุกคนนะ มันไม่มีกระจกอ่ะมันต้องมองดูภายนอกนะครับมันผมไม่มีกระจกนะครับ โอ้โหชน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 ไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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 นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ เปิบเปิบโอเคโอเคนะครับผม ผมถอยอย่างนี้ก็ได้นะถอยถอยจอยก็ได้นะครับ ถอยจอยจะง่ายกว่านะครับโอ้พุ่งจวกจวกจวกเลยทุกคน <laughs> นะครับผมนะครับโอ้พุ่งอย่างดีเลยพุ่งอย่างดีเลย ไปครับผมนะวันนี้จะเอารุ่นแปดไปแล้วกันนะครับทุกคนครับเนี่ย รุ่นแปดไปแล้วกันวันนี้เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ทำงานนะเดี๋ยวต้องต้องไปเปลี่ยนบุกกีนะทุกคนนะต้องไปเปลี่ยนบุกกีแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาทำงานแล้วกันนะทุกคน <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผมว่ากันไปนะครับนะก็ รุ่นแปดก็อยู่ไหนวะเนี่ยโอเครุ่นแปดเดี๋ยวนี้นะครับผมสตาร์ทเครื่องไปกันเลย ไปกันเลยครับผม ปึ๊บโอเคมึงจะหันมาทั้งหลังเลยไหม นะ <laughs> ครับผมนะ โอเคอันนี้ก็มองภายในครับก็จะอาจจะดูทึบๆนะครับแต่ว่าผมขับสนุกมากเลยนะทุกคนนะ <laughs> ขับสนุกชิบหายเลยนะครับ เป็นรุ่นแบบมันมันขับสนุกเหมือนแคทเลยนะทุกคนนะเออขับสนุกมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะเนี่ย ไปดีลูกพี่ไปดีไหวปะเนาะไหวปะเนาะเอาอู้ เอากดไปด้วยเอากดไปด้วยเอา ไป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  ปึ๊บโอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนบุ้งกีนะทุกคนนะไปเปลี่ยนบุ้งกีนะครับ โอ้ไฟอย่างดีเลยวะเย็ดแค่ ปึ๊บ โอเคผมเดินมาครับขึ้นไหวปะเนาะขึ้นไหวปะเนาะ ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับก็ต้องค้ำนะผมนะ ค้ำไม่ได้เหรอ เออโอเคขึ้นได้แล้วนะครับผม เย็ดเค ไปเดี๋ยวผมจะเอาขับขึ้นเทรลเลอร์นะครับเอาคันนี้ขับขึ้นเทรลเลอร์โอ้ช้ายังวะ สวิงอย่างช้าเลย <laughs> นะครับสวิงโคตรช้าเลยว่ะทุกคนมาเปิดไฟหน่อยละกันนะครับผม อืมวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้านะทุกคนนะ ครับผม ไม่ไม่หมายถึงคลิปนี้อะทุกคน <laughs> หมายถึงคลิปนี้นะครับ มาโอ้โหผมยังไม่ชินกับรถคันนี้เลยจะให้ผมขับขึ้นมองนี้เลยเหรอ โหดร้ายกันไปเป้าโหดร้ายกันไปเป้าโหดร้ายไปเป้า โอ้ค่อยๆครับค่อยๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูปรับใหม่ก่อนมันเร็วเกินไป นะครับมันเร็วเกิน เคยตัวบูมกับตัวอาร์มนี่เร็วมากเลยครับไอตัวบูมเนี่ยบูมบูมขึ้นบูมลงเนี่ยเร็วมากๆเลยนะทุกคนนะ คันนี้เหมาะสำหรับการขึ้นร้อยสี่สิบนะครับทุกคนร้อยสี่สิบร้อยหกสิบอะโคมาสุ เหมาะมากครับแต่ว่า ไม่เหมาะกับการขึ้นสองร้อยนะทุกคน <laughs> ตกตายเลยนะครับแม่ เออ นี่ครับ โอเคได้อยู่ร้อยสี่สิบอะขึ้นได้นะครับผม คันนี้อะเทรลเลอร์คันนี้ร้อยสี่สิบขึ้นได้นะครับ แต่ร้อยสองร้อยไม่แนะนำนะครับสองร้อยไม่แนะนำนะผมเคยแล้วนะครับตกแน่นอนครับ <laughs> เฮ้ยชนหรือเปล่าไม่ชนไม่ชนโอเค เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวกลับมานะครับนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับเดี๋ยวไปทำธุระก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไปช่วยเทรลเลอร์ก่อนละกันนะครับ <laughs> ไปช่วยรถเกี่ยวก่อนละกันนะครับ <laughs> โอเค เปา โอ้โห มันจะค้ำขึ้นได้ไหมเนาะเนี่ย ได้อยู่นะผมนะ โอ้ ได้นะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเค โอเคครับผมนะ โอ้พอดีเลยว่ะขึ้นขึ้นร้อยสี่สิบนะพอดีเลยมันคันไม่ใหญ่นะครับ โอเค เออเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนบุกี้นะครับทุกคน ต้องไปเปลี่ยนบุกี้ที่ ขนส่งนะครับทุกคนนะครับผมนะ ไปกันเลยนะครับเรียบร้อยครับนะกด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไอ้นี่ดิมันต้องมันต้องขยับมา เดี๋ยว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 หาก่อนหาเออนี่โอเค ไปครับผม ไปครับ โอ้ยทำไมมันจมอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว เงียบขึ้นร้อยสี่สิบอ่ะพอดีนะทุกคนนะแต่ขึ้นสองร้อยไม่ได้นะครับ สองร้อยไม่แนะนำเลยนะครับ ดูดิดูดิมันจะมันจะคว่ำอย่างเดียวทุกคน ร้อยสี่สิบนี่จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยตายเถอะ โอ้ยพี่แกพี่เสื้อแดงนี่เดินดุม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 อย่างเดียวเลยนะเนี่ย อืมไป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 เนี่ยไหนเห็นไหมเห็นไหมผมก็ไม่กล้าหักเลี้ยวเยอะไง เนี่ยครับต้องขับมุมมองนี้ครับเนี่ยต้องขับมุมมองนี้ถึงถึงจะรู้นะครับโอ้หลุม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  โอ้หลุมเยอะชิบหายเลยทุกคน <laughs> ให้ตายแต่ซาร่า แหมเออนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม คือมันเลี้ยวแรงไม่ได้ครับรถคันนี้นะครับมัน มันไอ้นี่ครับโยกนิดนึงโยกนิดนึง เลี้ยวแรงไม่ได้ครับมัน ไอ้นี่ หมายถึงว่าเลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยวในความเร็วที่แรงๆไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้ดูดิดูดิดูดิดูมันโยกดิดูมันโยกดิ โอ้ ไอ้บ้าดูดูขนาดขับมาแค่นี้รถจะตกแล้วเนี่ยทุกคน ให้ตายเถอะ เดี๋ยวผมจะเอามาเปลี่ยนบุ้งกีนะครับ เอาขับไปใกล้เลย ขับไปใกล้เลยครับ คือแม่งรถก็แรงแรงมากครับ <laughs> รถแรงที่ไหนเลยครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนเอ่อเอารถเอ่อรถแมคโครนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ขยับรถใหม่ก่อน ยืนได้ขี้เหร่มากเลย <laughs> โอ้ ยืนได้ขี้เหร่มากครับทุกคน <laughs> เออประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนบุ้งกีนะครับเปลี่ยนบุ้งกี เออเอาบุ้งกีตัวนี้ไว้เอาบุ้งกีตัวนี้ไปนะครับ เช่นะครับผมนะเลยเปลี่ยนบุ้งกี นะครับบุ้งกีแม่งก็เล็กเล็กนะเป็นบุ้งกีของรุ่นรุ่นสิบนะทุกคนเฮ้ยมันเล็กเกินไปเป้าเล็กเกินไปเป้าอ๋อก็ประมาณนี้แหละร้อยสี่สิบเนาะ <laughs> เล็กยิบหายเลยนะครับ เล็กมากเลยนะครับโอ้โหเล็กยิบหายไปวอดเลย <laughs> เช่ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม ไป นะครับเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนถึงแล้วกันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวถ้ามันคว่ำยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะทุกคน <laughs> ให้ตายเจอกันตอนถึงครับอ่าแปดนาทีแล้วโอ้โหบ้าเอาละตอนนี้ก็ใกล้ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมรอดมาได้ไงเนี่ยอืมผมขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับทุกคน <laughs> แล้วผมก็ตั้งใจขับมากๆนะทุกคน <laughs> โอ้แบบ ต้องตั้งใจอะใช้ใช้สมาธิขับมากๆเลยนะ ผมใช้จอยตัวนี้ขับนะทุกคนมันก็เลยขับนิ่มได้นะครับ โอ้ แบบใช้สมาธิขับมากๆเลยทุกคน <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับนี่ครับเจ้าช้างของเราอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาแมคโครคันนี้มาช่วยเจ้าช้างนะครับ แมคโครคันเล็กนะครับผม ลงตรงไหนดีตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้เลยละกันนะครับผมนะครับไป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  แค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค กูลืมดับเครื่องอีก เดี๋ยวผมจะลงวงนี้ให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะ เออเร่งเครื่องไม่ได้ครับเร่งเครื่องจะเป็นเปิดเพลงนะครับทุกคน โอ้บุกี้เล็กมากครับทุกคน เล็กกว่าตัวเดิมอีกนะเนี่ย โอ้โหดูดูดูความเร็วดิ ดูความเร็วดิทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราให้ดูมองนี้แล้วกันเนาะไอ้บุกี้มันเล็กจริงนะน่ะ บุกี้มันเล็กจริงนะ เออโอ้ ว้าว วันนี้รุ่นแปดร้อยสี่สิบนะทุกคน Super เอ็กซ์ เอ็ม นะเป็นรุ่นเอ่อรุ่น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะไม่ใช่รุ่นแปดนะ รุ่นแปดจะไม่มีกองแก้วนะครับผมนะครับนะ เปิดโอเค เดินดิโอ้ไม่เดินแล้วดันอย่างเดียวเลยลูกพี่ให้ตายเหรอ เปิด แวบได้ยังวะเนี่ย โอเคพ้นแล้วนะครับครับทุกคนพ้นแล้วไปเดี๋ยวเราไปช่วยรถเกี่ยวกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะทุกคน <laughs> ไปกันเลย ทางดีๆเขาไม่ลงกันหรอกครับแม่โคอะทางดีๆเขาไม่ลงกันหรอกนะ <laughs> เขาลงทางนี้นะทุกคน <laughs> เขาลงกันทางนี้นะครับเออทางดีๆเขาไม่ลงกันหรอกนี่คนขับแมคโครเขาลงทางดีที่ไหนอะ ไม่ตายแต่ซาร่าทุกคน เออคนขับแมคโครเขาลงทางดีที่ไหนอะอ่า โอ้หน้าฮุบเลยนะทุกคน เออโอเคผมจะขับมุมมองนี้ไปถึงนู่นเลยนะทุกคนนะ โอ้แม่งอันตรายที่ไหนเลย อันตรายมาก <laughs> ทางดีๆก็ไม่ลงกันหรอกนะครับทุกคนหลมหรือเปล่าเนี่ย ต้องจิ้มดูนะครับหลมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามางานนี้แล้วเสร็จแล้วก็ไปตักดินกบหลุมตรงบริเวณนู้นด้วยนะครับทุกคน นะครับ เดินไปอุ้ย เดินไปต้องจิ้มดูด้วยนะครับอู้ อู้เอาเรื่องอยู่เนี่ย อู้ โอ้ หลมหรือเปล่าเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ นะผมนะ เออช่วยเจ้าช้างนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยไปเลย น้ำก็เต็ม น้ำเยอะซะเหลือเกินเนี่ย เข้าคำน้ำคำเลยนะทุกคนนะ เนี่ยมุมมองก็อาจจะดูทึบๆนะทุกคนนะ โอ้ ต้องจิ้มดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินไปเฉยๆนะจุ๋มหายลิบเลยนะเนี่ยคันเล็กๆนี่ เดี๋ยวผมปรับ ความเร็วก่อนนะครับมันช้ากันไป อู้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  อู้ เอาเรื่องอยู่นะ อืม เหยียบไปเลยได้ไหม ขออนุญาตเหยียบนะครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผมนะ ขออนุญาตนะครับ โอ้ดูเจ้าช้างติดนะผม <laughs> โอ้ยเนาะติดได้ติดดีเถอะเนาะดูดิ น้ำเข้าเครื่องมาอีทุกคน โอ้ทำไงดีวะเนี่ยต้องหาอะไรมาอันนี้นะมั้งเนี่ย ต้องหารถมาลากนะทุกคนนะดูอย่างทรงแล้วเนี่ย น้ำเข้าเครื่องเลยนะครับ ต้องหารถมาลากนะทุกคนนะ โอ้เดี๋ยวผมเก็บร่มก่อนแล้วกันนะ เก็บร่มเก็บอุ้มก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวดันกันเลยนะครับดันดันขึ้นกันเลยน่าจะขึ้นอยู่มั้ง เออผมคิดว่าไม่น่าจะสตาร์ทติดอ่ะทุกคน ไม่น่าจะสตาร์ทติดนะครับ โอ้โหบุ้งกีก็เล็กๆนะทุกคน โอเค เออขออนุญาตนะครับขออนุญาตดันนะครับ ขออนุญาตดันนะครับต้องใช้อาร์มดันว่ะ รถ รถคันเล็กจะแรงหรือเปล่าเนี่ย ไปดันไป อู้แรงนี่ผ่านเลยทุกคนดูดิอู้ไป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  ไปไปไป ไปไปไปอู้ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงมันสนะไอให้มันระทึกก่อน มามามาทีนี้มามามาเฮ้ยมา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 ทีนี้มา เฮ้ย มาเพลงมาแล้วมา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  เออขึ้นไปไว้โอ้ขึ้นยากขึ้นไปเลย โอ้เดี๋ยวดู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 โอ้ น่าเชื่อแล้วทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ยน่าเชื่อแล้วเอาวะมามามา พูดอะไรก็โคได้บ้า โอ้ เอามามามาอึบอึบอึบมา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 อึบเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โอเคโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับผม นะตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ดันไปอีกดีลูกพี่ ดันไป ผมไม่อยากใช้แรงเดินนะเพราะว่ามันมันมันชนนะครับ มันจะชนแรงนะครับต้องใช้แรงไอ้นี่นะครับ ไปหักหมดเอาเอา หักหมดเอา อึ๊บเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วโอ้ รถไม่น่าจะสตาร์ทติดนะทุกคนนะเพราะว่าน้ำมันเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวต้องหารถมาดึงนะครับโอ้โหไปแล้ว นี่ไง มาแล้วโอ้โหร้อยสี่สิบก็ดึงขึ้นครับผม ร้อยสี่สิบก็ดันขึ้นนะครับ แถวนี้มันดินสมองอ่ะทุกคนที่จริงต้องใช้รถลากนะต้องใช้สลิงดึงนะ เรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมดันไปไกลก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดันไปไกลก่อนนะครับ โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมดันไปไกลก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เออโอ้โหนี่ครับไปแล้วผมโอ้โห โอ้ โห เรียบร้อยครับผมนะเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยนะครับโอ้ยสุดยอดไปเลย นะครับผม เรียบร้อยครับผมเย้ นะครับผมนะ ไม่น่าจะสตาร์ทติดหรอกวะน้ำมันเข้าเครื่องเลยนะทุกคนโอ้โหหลุมแม่งอย่างลึกเลยนะทุกคน โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ แม่สุดยอดไปเลยครับทุกคนครับ โอ้เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวดินมากบนะครับตรงนี้นะครับ รถไปโคมึงจะตกแล้วไหมรถไปโค นะครับผมนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับอ้าว แม่ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเลยแล้วกันนะทุกคนนะเอ๊ะแต่ว่า มันต้องใช้สลิงเหรอใช้สลิงแล้วเราจะเกาะตรงไหนอ่ะ เพราะว่ารถ มันไม่น่าจะสตาร์ทติดอ่ะ ใช้สลิงแล้วเราจะเกาะตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดันออกจากหลุมนี้ก่อนแล้วแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปซ่อมข้างบนนะทุกคนนะ เออ เดี๋ยวผมดันออกจากหลุมก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เออไปกันเลย ดันไปเลยนะทุกคน เออดันไปเลย ไปเลยไปเลยลูกพี่ไปเลย ต้องดันนะผมนะต้องดันออกนะครับ เขาว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะทุกคน <laughs> โอเคไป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  โอ้เดี๋ยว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 ลูกพี่ โอ้โหเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะหรือว่าต้องเอาไปขึ้นไปข้างบนมาเอาเอาขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ เอาไปไปไปนะครับ บางคนพังหมดแล้วทุกคน <laughs> เอาเอาขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน เออ ไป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 ขึ้นไปข้างบนนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้ครับ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแมคโครดันไปนะครับ ดันขึ้นไปไปซ่อมข้างบนนะทุกคนนะ น่าจะขึ้นอยู่มั้งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เปิดโอเคถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวรถมานี่นะครับ ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้เดี๋ยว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  เปิด ถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องเอารถมาลากนะครับทุกคน เปิด ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ดันขึ้นอยู่ครับดีแล้วมันดันขึ้นง่ายเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ หมุนไม่ได้หรอกดูทรงแล้ว <laughs> นะครับผมนะ โอเคครับผมนะ โอ้เรียบร้อยครับทุกคนนะโอ้เหนื่อยพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบดูเครื่องก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ขอบคุณ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมนี่เดี๋ยวไปทำงานต่อนะ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะทุกคนนะนี่ ก็โอ้เจ้าช้างก็ถือว่ายังปลอดภัยนะครับแต่ว่าอาจจะ สตาร์ทไม่ติดนะทุกคน สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวต้อง เอ่อถ้าซ่อมไม่ได้เดี๋ยวจะเอารถมาลากนะเพราะว่ารถบิดไม่ได้นะต้องต้องซ่อมยืนซ่อมตรงบริเวณนี้น้ำก็แฉะนะทุกคน <laughs> นะครับดีนะเอาขึ้นจากน้ำได้เนี่ย น้ำเข้าเครื่องนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ อ่าเอารถแมคโครไปทำงานตรงบริเวณนู้นนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม <laughs>